หนังใหม่มาแล้วสำหรับจองแฮอิน พระเอกรูปหล่อเจ้าของฉายาสามีแห่งชาติ กับซีรี่ย์เรื่องใหม่ล่าสุด Deserter Pursuit ที่เตรียมออกฉายใน Netflix ช่วงปลายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียด อย่าลืมกดติดตามช่อง DM Channel กันด้วยนะครับ โดยเรื่อง Deserter Pursuit นี้ จองแฮอินจะมารับบทเป็นพลทหารหนุ่มที่เพิ่งเข้ากรมเพื่อรับใช้ชาติ แต่แล้วด้วยความสามารถที่เข้าตาจึงได้ถูกดึงตัวเข้าร่วมกับหน่วยพิเศษที่มีชื่อว่า ดี พี ที่ย่อมาจาก Deserter Pursuit แปลเป็นไทยแบบตรงตัวก็คือตามล่าทหารหนีทัพนั่นเอง ดังนั้นหน่วยพิเศษนี้ก็จึงมีภารกิจหลักก็คือการที่ต้องติดตามจับกุมเหล่าบรรดาทหารหนีทัพ หรือชายหนุ่มที่ได้หมายเรียกแล้วไม่ยอมมาเข้ากรมตามหมายเรียกนั่นเอง เป็นที่คาดหวังได้ว่าแฟนๆจะได้ชมฉากบู๊ไล่ล่าสุดเท่ของพระเอก ผสมกับความดราม่าสะท้อนปัญหาเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหาร และชีวิตในค่ายทหารของชายชาวเกาหลีใต้ที่ต้องผ่านจุดนี้กันทุกคน แต่สำหรับใครที่คาดหวังฉากหวานซึ้งโรแมนติก ก็คงต้องบอกว่าหาไม่ได้ในเรื่องนี้นะครับ ในส่วนของดารานักแสดง นอกจากพระเอกที่จะรับบทโดยจองแฮอินแล้ว ก็มีนักแสดงนำที่มารับบททีมงานไล่ล่ากับพระเอก นำโดยคูกโยวาน คิมซังยุน และชอซอกกู นอกจากนั้นนักแสดงสมทบยังมี อีจุนยอง ชินซึงโฮ สำหรับเรื่อง Deserter Pursuit นี้มีความยาวทั้งหมดเพียง หก ตอน อาจจะจัดว่าน้อยแต่เนื้อหามีความเข้มข้นทุกตอน โดยตามกำหนดการจะเริ่มเข้าฉายใน Netflix วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับแฟนๆของจองแฮอินจึงไม่ควรพลาดที่จะร่วมลุ้นและเอาใจช่วยพระเอกสามีแห่งชาติคนนี้กับหนังเรื่องใหม่ของเขากันด้วยนะครับ และสุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตามช่อง DM Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ